สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีด2เล่มนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสั่งมีดนะคะ ก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็มีงานสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็มีงานสั่งชุดใหญ่ของ สหรัฐอเมริกาอยู่นะคะ ก็ช่างก็กำลังเร่งงานสั่งให้อยู่นะคะ ลูกค้าที่สั่งไว้ก็รอหน่อยนะคะ ไม่รีบมาก สินค้าออกมาจะได้แข็งแรงและใช้งานได้จริงนะคะ ทางร้านเราจะเน้นใช้งานจริงอยู่แล้วนะคะ มาดูความยาวของมีดเล่มที่1กันนะคะ เล่มที่1ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11.3 ใบกว้างของมีดอยู่ที่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลนะคะ ด้ามจะอยู่ที่ 6.5 ยาวรวมทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 17.5 ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ค่ะ เล่มที่2นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2.3 สันหนา 7 มิล ด้ามอยู่ที่ 6.4 ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 17.5 ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ค่ะ ด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะลนไฟนะคะ ส่วนใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะ เหล็ก SPU9 นะคะ ที่ทำมีดให้ลูกค้าใช้นะคะ ลูกค้าใดที่สนใจสั่งมีดก็แอดไลน์หรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้ เบอร์โทรนะคะ 098-270-9213 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ สนใจแบบไหนสไตล์ไหนหรือว่ามีแบบอยู่ในใจอยู่แล้วก็โทรสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดที่กลับไปทำงานนะคะ กรุงเทพนะคะ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ